สวัสดีค่ะ มาพบกับชิตาเพจค่ะ เพจแห่งการพัฒนาตัวเองเพื่อให้เราเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเมื่อวานเสมอนะคะ เรามาล้อมรั้วหัวใจด้วยตัวของเราเองกันค่ะ สำหรับเรื่องราวดีๆอาทิตย์นี้ที่นีจะนำมาแชร์นะคะ เป็นคำถามจากแฟนคลับของนีเองค่ะ เขาตั้งหัวข้อให้นีมาหนึ่งเรื่อง แล้วก็ให้เวลานีแค่3วันเองที่กันในการที่จะคิดและเล่าเรื่องนั้นให้ฟังนะคะว่ามันจะสามารถเอาไปเป็นประโยชน์หรือว่ามีหลักคิดยังไง ซึ่งให้มาแค่บอกว่า ค้อนตอกตะปูลงบนไม้ไผ่บอกมาแค่นี้นะคะ แล้วก็ต้องให้นีค่ะ ต้องมาหารายละเอียดของเรื่องเอาเอง แล้วก็ให้มานั่งคิดเอาเองค่ะว่า ประโยคนี้ค่ะ หมายความว่ายังไง และมันจะใช้เป็นหลักในการเดินทางของชีวิตของเราในการที่จะเป็นหลักยึดในการใช้ชีวิตของเราได้ยังไงนะคะสำหรับเรื่องราวเรื่องนี้นะคะ เมื่อพี่เขาให้โจทย์มานะคะนี่ก็คิดถึงเรื่องแรกเลยก็คือเป็นเรื่องเล่าระหว่างคุณพ่อกับลูกชายนะคะ ซึ่งเป็นลูกชายตัวเล็กๆอายุแค่5ขวบเองค่ะ แต่ว่าเนื่องจากว่าวัย5ขวบอะค่ะวุฒิภาวะก็ยังไม่ได้เยอะมากพอทำให้บางครั้งค่ะการที่มีปัญหาอะไรหรือได้ทำอะไรอะค่ะที่ไม่ได้ดั่งใจ ลูกชายก็จะโวยวายแล้วด่าคุณพ่อแล้วก็ด่าคุณแม่นะคะ ซึ่ง เป็นบ่อยๆครั้งเข้าอะค่ะ คุณพ่อจึงหาวิธีจึงหาคล้ายๆว่ากุศโลบายค่ะเพื่อที่จะใช้ในการที่จะช่วยสอนลูกชายดังนั้นนะคะเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่ลูกชายโกรธคุณพ่อคิดได้วิธีหนึ่งก็คือ เขาจะให้ค้อนต่อตะปูค่ะลูกชาย1อันแล้วก็กล่องตะปูอะค่ะ1กล่องให้ลูกชายและบอกลูกชายว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกชายโกรธอะค่ะให้ใช้ค้อนเนี้ยค่ะไปตอกที่รั้วหน้าบ้าน1ดอกถ้าวันหนึ่งอะค่ะโกรธ1ครั้งให้ไปตอกที่1ดอกถ้าโกรธ2ครั้งไปตอก2ดอกโกรธกี่ครั้งให้ตอกกี่ดอกนะวันนั้นแล้วก็ตอกไว้อะค่ะแล้วเดี๋ยวอีก1อาทิตย์เรามาคุยกันว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วลูกชายอะค่ะก็ฟังก็ทำตามคำสั่งคุณพ่อนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกชายโกรธอะค่ะแล้วก็ด่าคุณพ่อคุณแม่ลูกชายก็จะไป ตอกตะปูลงบนที่รั้วที่หน้าบ้านนะคะพอตอกเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นนะคะสักพักหนึ่งรู้สึกผิดที่ด่าคุณพ่อคุณแม่ก็ไปขอโทษพอไปขอโทษค่ะลูกชายก็จะไปถอนตะปูออก แล้ววันหลังมาค่ะก็เกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยค่ะซ้ำซ้ำซ้ำก็คือไปตอกเสร็จปุ๊บขอโทษแล้วก็ถอนตะปูออกบางครั้งอะค่ะโกรธคุณพ่อคุณแม่2 ถึง 3ครั้งแต่ไปขอโทษแค่ครั้งเดียวค่ะน้องก็จะ ลูกชายก็จะไปถอดออกแค่ดอกเดียวก็ทำให้มีตะปูค่ะที่ติดอยู่แต่มันก็ไม่เยอะเท่ากับจำนวนที่เขาโกรธเพราะว่าเขาขอโทษแล้วในบางครั้งนะคะ หลังจากที่ผ่านไป1อาทิตย์ค่ะลูกชาย ช่วงว่างๆอะค่ะลูกชายกับคุณพ่อจึงออกมานั่งทำกิจกรรมกันช่วงเย็นๆแดดร่มลมตกแล้วอารมณ์ดีๆอะค่ะ พ่อจึงถามลูกชายว่าเป็นยังไงบ้างอาทิตย์ที่ผ่านมาโกรธเยอะไหม ลูกชายบอกว่าโกรธเยอะ เยอะมากเหมือนกันแต่ว่ายังไงผมก็ได้ทำหน้าที่ที่ดีที่สุดแล้วก็คือ ผมไปถอนตะปูออกเวลาที่ผมไปขอโทษทุกครั้งที่ผมขอโทษผมรู้สึกผิดผมไปถอนตะปูออกแล้วเพราะฉะนั้นนะตะปูที่ปักอยู่ที่รั้วไม่ได้เยอะเท่ากับความโกรธจริง คุณพ่อจึงจูงมือลูกชายตัวน้อยอะค่ะเดินไปที่รั้วแล้วก็ให้มองไปที่รั้ว คุณพ่อบอกว่า ความโกรธและคำพูดคนนะคะที่เวลาเราพูดกับใครก็แล้วแต่อะค่ะก็จะเหมือนตะปูที่เราปักลงไปกลางใจของเขา ถ้าเมื่อไหร่ที่เรื่องราวเหล่านั้นนะคะเป็นเรื่องราวดีๆแล้วพอเราปักเสร็จ มันก็จะอยู่ตรงนั้น แล้วถ้าเกิดเมื่อไหร่ เป็นเรื่องราวที่ไม่ดีเป็นเรื่องราวที่ทำร้ายจิตใจเขาและกระทบกระเทือนอารมณ์ของเขาอะค่ะ พอปักเสร็จมันก็จะปักอยู่ในใจเขาเช่นกันแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราคิดได้แล้วเราถอนตะปูออกอะค่ะ มันไม่มีคำพูดเหล่านั้นแล้วมันไม่มีคำพูดเสียดแทงใจนั้นแล้วแต่สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือรอยตะปูที่ยังอยู่อะค่ะเราไม่สามารถที่จะเอากาวมาหยอดเราไม่สามารถที่จะหาอะไรมาลบมันได้เลย เพราะว่าณจังหวะที่มันปักคือมันกระทบอารมณ์อย่างรุนแรง คำบางคำอะค่ะที่เราพูดกับคนอื่นบางครั้ง เราไม่ได้ตั้งใจที่จะพูด หรือบางครั้งที่เราพูดออกไปแล้วว่ามันเป็นเรื่องราวที่ผิดอะค่ะเป็นเรื่องราวที่สะเทือนใจคนฟังอะแล้วเรารู้สึกผิดในสิ่งที่เราพูดแล้วเราไปขอโทษเขา ที่จริงอะค่ะคือถ้าเมื่อขอโทษแล้วก็เหมือนถอนตะปูออกแล้วค่ะแต่ว่ารอยที่ฝังใจที่อยู่ในรั้วค่ะยังไงมันก็ยังคงอยู่ มันจะยังฝังในความรู้สึกของเขาและถ้าเมื่อไหร่อะค่ะที่มันฝังลึก และเขาจดจำและคำพูดเหล่านั้นอะค่ะ จะอยู่ในชีวิตของเขาอะ และอาจจะทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปโดยตลอดกาลนี่ยกตัวอย่างนะคะถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนสมมติเรามีเพื่อน แล้วเราอะแล้วเพื่อนอะค่ะยอมเป็นเบี้ยล่างเรายอมที่จะรับรองรับอารมณ์เราทุกอย่างวันนึงเราด่าเพื่อนว่าโง่ ไม่มีความสามารถทำอะไรไม่ได้หรอกอย่างแกอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วเราด่าทุกวันทุกวันเมื่อไหร่ที่รู้สึกผิดแล้วเราไปขอโทษ เมื่อไหร่ที่รู้สึกผิดแล้วเราไปขอโทษเพื่อนเราอะค่ะอาจจะให้อภัยเราแต่ในสิ่งที่เราพูดกับเขาไปอะค่ะเขาจะจำ และการจำนั้นนะคะตามหลักทางจิตวิทยาถ้าเกิดการจำนั้นฝังในหัวของเขาและเขารู้สึกแบบนั้นจริงๆเขารู้สึกเขาโง่จริงๆแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่มีความสามารถจริงๆค่ะ สิ่งเหล่านี้จะเหนี่ยวพฤติกรรมของเขาและจะหน่วงพฤติกรรมของเขาให้เขาอะค่ะเป็นแบบนั้นคือ บางเรื่องที่เขาคิดได้เขาก็จะไม่ทำเพราะเขามองว่าเขาโง่เขาไม่มีความสามารถในการแก้ไขปัญหานี่คือเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งนะคะที่คำพูดเนี้ยค่ะจะกำหนดชีวิตของคนคนหนึ่ง และที่สำคัญนะคะบางครั้งอะค่ะ การที่เราด่าใคร พูดถึงใคร แล้วกระทบหัวใจของเขาอะค่ะ เมื่อเวลาผ่านไปคนฟังอะค่ะ ถ้ามันรุนแรงมาก เขาจะยังจำในสิ่งที่เราพูดเสมอในขณะที่เราอะ ลืมไปแล้วว่าเราอะเคยพูดกับเขาในกรณีของเนียนี่เคยยกตัวอย่าง ท่านด็อกเตอร์ท่านหนึ่งอะค่ะหลายคลิปมาแล้วแหละนี่จำไม่ได้แล้วคลิปไหนนี่เคยเล่าให้ฟังที่ท่านเคยถามนี้ว่า พ่อของนีเป็นใครอะค่ะณตอนนั้นคือเขาคงต้องการที่จะบอกให้นีคือหมายถึงเขาต้องการบอกให้เขารู้อะค่ะว่านามสกุลเขาดังเขามีความตระกูลของเขาอะค่ะสามารถผลิตหนังสือและตระกูลของเขาอะเป็นตระกูลที่ใหญ่พอที่จะแบบถ้าเห็นในหน้าหนังสือเรียนเคมีชีวะคือจะมีนามสกุลเขาอยู่ตรงนั้นแต่คำพูดเนี้ยค่ะมันสะเทือนใจนีมากเพราะมันทำให้นีรู้สึกว่า ทำไมพ่อนีจนนะตอนนั้นนะคะมันเลยทำให้นีจำมาจนถึงทุกวันนี้ ผ่านมาน่าจะ15 ปีแล้วนะและนีกลับไปถามเขานีเชื่อค่ะว่าเขาอาจจะจำไม่ได้ว่าสิ่งเนี้ยเขาเคยพูดกับนี อันนี้เหมือนกันค่ะแล้วในเคสที่2นะคะมีน้องคนนึงอะค่ะ ตอนที่นี้ทำงานใหม่ๆอะ น้องอะค่ะณตอนนั้นอะนีน่าจะเป็นระดับหัวหน้าแล้วนีสั่งงานอะไรก็ไม่รู้อะแต่มันนานมาแล้วแต่ว่านีจำไม่ได้ละแต่สิ่งหนึ่งที่น้องทำก็คือหลังจากที่สั่งแล้วน้องไม่พอใจอะค่ะในสิ่งที่นีสั่งแล้วน้องก็เตะเก้าอี้ คือเตะเก้าอี้ล้มแล้วก็เหวี่ยงเก้าอี้ออก สิ่งนั้นถ้านีกลับไปถามเด็กคนนั้นตอนนี้เชื่อไหมคะว่าเด็กคนนั้นไม่มีวันจำได้แต่นีจำได้จนถึงทุกวันนี้ว่านั่นน่ะน้องเคยทำกับนีอันนี้นะคะเป็นพฤติกรรมหนึ่งอะค่ะที่ ในการที่เราจะพูดจะจาหรือการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ เราควรระวังให้มาก เพราะว่ามันมีหลายคำสุภาษิตในไทยไม่ว่าจะปากเป็นเอกเลขเป็นโทหรือว่าอันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซากพวกนี้ค่ะ การพูดจาของเราอะและการกระทำบางอย่างของเราอะ มันมีผลเสมอกับคนอื่น ถ้าพื้นที่ที่เราอยู่อะค่ะ เราปูทางปลูกดอกไม้ข้างๆของเราจะเป็นดอกไม้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่พื้นที่ที่เราอยู่อะค่ะคุณเลือกที่จะทิ้งขยะเลือกที่จะทิ้งเศษขยะออกจากปากของคุณหรือว่าเลือกทิ้งที่จะของเลวร้ายอะออกจากตัวคุณ เพื่อที่จะให้คุณนะคะได้ดังใจหรือว่าให้ได้ดังใจในสิ่งที่คุณต้องการแต่สิ่งนั้นมันเป็นขยะค่ะ สักวันหนึ่งสภาพแวดล้อมที่อยู่ก็จะเป็นขยะเช่นกันเพราะว่าไม่มีใครค่ะที่อยากอยู่กับคนที่พูดจาไม่ดีไม่น่ารักไม่มีใครที่จะอยากอยู่กับคนที่ ทัศนนิสัยที่เป็นลบอะค่ะเพราะมันจะทำให้เวลาที่เราอยู่ใกล้ถ้ารู้จักสังเกตดีๆเราจะไม่อยากอยู่ใกล้เขา และบางครั้งอะค่ะคนที่มีทัศนคติที่ ติดลบแล้วแบบว่า ติดลบเยอะๆแล้วแบบยังมีคนเข้าหาอยู่อะค่ะ บางครั้งเขาไม่ได้เข้าหาคุณเพราะว่าเขารักเขาเอ็นดูหรือเขาอยากจะอยู่ใกล้นะคะแต่ที่เขาเข้าหาบางครั้งแค่เขาต้องการหวังผลประโยชน์อะไรสักอย่างหรือการเข้าหาตรงนั้นนะคะ อาจจะมีอะไรบางอย่างแอบแฝงหรือจำเป็นต้องทำตามหน้าที่เท่านั้น การที่เราพูดจาไม่น่ารักการที่เราแสดงกิริยาที่ไม่น่ารักอะค่ะ แล้วมีคนเข้าหาเยอะๆอย่าได้คิดว่าเรามีอำนาจวาสนาไม่ว่าจะทำกิริยาที่ไม่น่ารักยังไงคนอื่นก็ยังเข้าหา การเข้าหาของคนอ่ะมันมีไม่เหมือนกันบางครั้งเข้าหาเราเราต้องดูว่าสิ่งที่เขาต้องการคือผลประโยชน์การเข้าหาเราคือเขาต้องจำเป็นต้องเข้าหาเพราะเราเป็นหัวหน้าแล้วเขาเป็นลูกน้องแล้วเขาต้องนอบน้อม อันนั้นนะคะคุณจะไม่มีวันที่ได้กัลยาณมิตรที่ดี แต่ถ้าเมื่อไหร่อะค่ะที่ข้างหน้าข้างหลังคุณเหมือนกัน คุณเป็นคนที่จิตใจดีพูดจาเพราะ เวลาเจอปัญหาคุณนิ่งพอที่จะรับ ไม่โยนความผิดให้คนอื่น หรือพูดจาค่ะด้วยเหตุผล ไม่ว่ายังไงจะมีคนหลายๆคนนะคะที่อยากจะอยู่ใกล้ๆคุณ เวลาที่คุณเจอปัญหาหรือมีเรื่องราวต่างๆ มากมาย ที่คุณไม่สามารถแก้ได้เชื่อเถอะค่ะ ว่าคนที่หลั่งไหลเข้าหาคุณอ่ะเขาจะจริงใจมากพอเขาจะอยากอยู่ใกล้คุณ อยากจะช่วยเหลือคุณ เพราะยังไงนี้ก็เชื่อว่าปากเป็นเอกเลขเป็นโทค่ะ เพราะปากสำคัญที่สุด เวลาที่เราเอ่ยวาจาไป ยังไงนี้ฝากเรื่องนี้ด้วยนะคะ นี่ไม่รู้ว่าจะตรงใจคนร้องขอมาหรือเปล่านะคะ แต่ว่านี้ตั้งใจทำคลิปนี้ให้อย่างน้อยนะคะ คลิปนี้ค่ะถึงใครสักคนและสามารถทำให้เราอะค่ะอยากที่จะทำสิ่งดีๆให้กับสังคม อยากที่จะพูดจาเพราะๆอยากที่จะดูแลคนอื่น หรือว่าอยากที่จะทำสิ่งดีๆ รอบตัวเองอะค่ะ นี่จะยินดีมากเลย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ นี่ฝากชิตาเพจด้วยค่ะ เรื่องราวดีๆนี้ขอให้ถึงใครสักคน แล้วคุณมีความสุขในการที่จะได้รับฟังมัน แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ